เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะลูกค้า เป็นรุ่น Stallion Max สองห้าศูนย์ นั่นเองนะครับผมนะ อ่า คันนี้มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะครับ ชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีดำสวยๆเลยนะครับ ลูกค้ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะ เป็นระบบคาบูนะ เจ้าคันนี้เป็นคาบูแต่งนะ ลูกค้าเป็นคาบูเอ็นโปมาให้นะครับ ท่อนะเป็นท่อแต่งนะครับ ผมมีตัดท้ายทำท้ายอยู่มาให้เบาะแต่งทำท้ายสั้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะมีแฮนด์แต่งมาให้นะครับผมสวยๆเลย คันนี้เลขไมล์น้อยนะฮะลูกค้าเลขไมล์อยู่หลักพันโลเท่านั้นเองนะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย โลนะครับลูกค้านะ สตาร์ทง่ายๆเลยนะครับผมมีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้ด้วยแล้วก็ชิวหน้าแต่งมาให้นะฮะเจ้าคันนี้ระยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะ อ่าโดยรวมรถพร้อมขับขี่ครับสวยๆเลยนะฮะเครื่องยนต์ฝั่งนี้สวยกริบเหมือนฝั่งตรงข้ามเลยครับผมนะอ่า อ่าประมาณนี้เลยนะครับ เสียงลั่นๆเลยนะฮะแรงด้วยนะเจ้าคันนี้ผมบอกเลยผมลองเอาไปขับขี่แล้วแรงด้วยนะฮะ เสียงลั่นๆเลยนะครับทุ้มๆนะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังหาคลาสสิกขับแล้วราคาไม่แรงนะครับผมแนะนำเจ้าคันนี้เลย เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับ หากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ